สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับพี่น้องชาวนกเขาแล้วก็นกเขาชวา เขาใหญ่เขาชวาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันอยู่ทาง YouTube นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องเขาชวานะครับ หลายท่านถามเข้ามาเหมือนกัน ทั้งนกฝึกทั้งนกเก่าทั้งนกใหม่จิปาถะนะครับ ก็ถือว่ามีหลากหลายให้พี่น้องได้เลือกได้ สอบถามกันได้นะครับ นี่รุ่นนี้คือเก่าแล้วนะครับเรียกว่าเก่าแล้ว คืนนี้นะครับเย็นนี้ เดินทางนะครับที่พัทลุง2หน่วยนะครับ ให้คุณลุงสั่งบินเอียดไปแล้วก็ โทรกลับมาเมื่อเช้านะครับ บอกว่าอยากจะได้ให้คัดนกให้หน่อยนะครับ เอาเขาชวาที่ หางสวยๆหน้าตาสวยๆนะครับ เอาขอเป็นแข้งแดงนะครับ แล้วก็ปาก จะงอยปากด้านล่างมีขนนะครับ อันนี้ตามที่ลุงเลือกเลยนะครับ จัดมาให้2ตัวเดี๋ยวหาที่วางก่อน ตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก้อยขาวด้วยนะครับ แล้วแต่ตำราแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ อันนี้หางสวยนะครับ หางเต็มหางเต็มหน้าสวยนะครับ อันนี้ตามที่สั่งเลยนะครับ แข้งแดงแดงไม่ถึง เขาชวานะครับ ยังไงก็คือจะแดงไม่เหมือนกับนกเขาใหญ่หรือว่าพวกพิราบนะครับ ถ้าแดงพิราบ แดงพิราบนี่คือแดงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่คือแดงพิราบครับ อันนี้คือพิราบ อันนี้แดงคือแดงจริงๆ แต่ถ้าเขาชวาทั่วไปก็จะออกดำออกม่วงนะครับ ดำอมม่วงหรือว่าจะเป็นม่วง แต่นี่ก็คือจะเป็น ไม่ถึงกับม่วงนะครับ แข้งตัวสีเนื้อเขาจะเป็นชมพูนะครับ เป็นแดงชมพูแล้วก็ ดูครับ อันนี้แล้วก็ เล็บขาวด้วยนะครับนี่ก้อยขาว แล้วก็นี่อีกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คุณลุงบอกให้หาให้2ตัว นี่ครับ จริงๆถ้าไม่มีกล้องจ่อนี่ก็จับกรงได้สบายนะครับ ดูครับ ดูสภาพเลยนะครับว่า หน้าหางสวยยังไงนะครับ อันนี้อยู่ในกรงลวดนะครับกรงซี่ลวดเขาก็ไม่แตกนะครับ อันนี้ก็ก้อยขาวเหมือนกัน หางเต็มนะครับ อันนี้คือแข้งชมพูก็คือออกม่วงจางๆแหละนะครับ ที่ว่าชมพูของเขาชวาก็จะเป็น สีชมพูอมม่วงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ม่วงเข้ม คือบางตัวนี้ออกจะเป็นม่วงเข้มเป็นดำไปเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้คือนกใหม่นะครับ นกใหม่คัดนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ใหม่คัดสวยๆเลย ดูครับ สนใจพวกนี้ก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้แยกออกจากกรงเลยนะครับ ยังอยู่ในกรงรวมอยู่นะครับ แต่สภาพนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ หน้าสวยหางเต็มหมดนะครับ อันนี้เป็นนกเชลยเพนียดนะครับ ไม่ใช่ติดตะข่ายนะครับ ดูครับหน้าตาก็จะประมาณนี้สวยๆนะครับ นกหน้าตาสวยๆอันนี้คือ เอาไปชำไว้ฝึกได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็คัดออกมาสีนวลๆนะครับลุงบอกว่าอยากได้อะไรสีนวลๆเนี่ยครับอย่างนี้เลย ไป2ตัวนะครับ แล้วก็จะเอาเนี่ยครับจะ แถมตัวนี้ไปให้คุณลุงด้วยนะครับ ตัวนี้ออกสีนวลๆนะครับนวลเต็ม สีเต็มนะครับ